อ่ะไป
ทำไมเราคุยแล้วว่ามันอันตรายอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วทำไมถึงยังฉีดอยู่ล่ะ
อ่า
หมายถึงหน้าผากหรืออะไร
ทุกๆบริเวณ
ทุกสุส่วน
อ่า
ถึงมันจะอันตรายแต่เราก็จะมีวิธีป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อืม
โดยเฉพาะเราจะใช้เข็มทู่นะครับ
ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะมันลึก
อ่าอันนี้อันนี้เข็มทู่นะครับ ก็คือเวลามันจะเป็นเข็มที่ปลายอ่ะ จะไม่ได้มีรูรูเปิดตรงปลาย รูมันจะเปิดอยู่ด้านข้าง
อืมเนี่ยรูอยู่ตรงเนี้ยแล้วตรง
อ๋อ
มันจะ
เออ
นี้มันก็ไม่แหลม
มันจะไม่แหลม
ไม่แหลมแล้วแทงเข้าไปในหน้านะ
อืม
ได้ด้วยเหรอ
ก็เจาะรูไงแล้วก็แสะเข้าไป
อ๋อเหรอ
เราก็ต้องใช้เข็มอันนี้เป็นเปิดรูก่อน แล้วค่อยใช้ตัวเข็มเนี้ยตามเข้าไป
อืม
อันนี้จะลดการเข้าไปในหลอดเลือด
อืม
ได้ค่อนข้างเยอะแต่
ลดนะ
อืม
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
อืม
ทีนี้ทำยังไงคุณหมอเขาก็ต้องหนึ่งเขาก็ต้องอาจจะต้องดูว่าเข้าเส้นเลือดหรือเปล่าโดยการดูดออกมาดูว่ามี
มีการเช็คก่อนที่
มีเลือดออกมา
มีการ
จะปัก
ไหม
เช็คก่อนก่อนที่จะฉีดฟิลเลอร์เข้าไปทุกครั้งนะครับ
อ๋อจริงป่ะ
อ่า
เออเพิ่งรู้นะ
ต้องเช็ค
ต้องเช็คทุกครั้ง
เนี่ย อันนี้เส้นเลือดนะแล้วเวลาเราปักเข็มเข็มแหลมเข้าไปจึ๊กอย่างนี้คือโดนเส้นเลือดเลยถูกไหมแต่ถ้าเป็นเข็มทู่คือปักไปแต่ว่ารูมันอยู่ข้างๆ
มันอาจจะปรึด
รูมันอยู่
ถูกป่ะ
ไม่มันอาจหรือมันอาจจะปรึดหนี
ข้าง
ปรึดไป
เส้นเลือด
ๆมีเส้นเลือดอยู่
เลยอ๋อเพราะมันไม่คมมันไม่
ใช่เพราะทู่ อ่า
ใช่ไม่คม
คม
ก็จะหลบได้
อ๋อมันก็ได้แต่ก็เป็นไปได้ที่มันจะจะเข้าเหมือนกันนะ
ทิ่ม
ถึงถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็แต่ก็
อืม
ลด
ปลอดภัยลด
คือคนที่เขาเรียนมาเขาจะหาวิธีที่ลดการเข้า
อืม
การเข้าเส้นเลือดน้อยที่สุด
เส้นเลือดให้น้อยที่สุด
อืม
อ่าแต่เราก็จะไม่บอกคนไข้ว่าโอ๊ยปลอดภัยแน่นอนอะไรเงี้ยเราระวังที่สุดแล้วไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์
อืม คือยังไงที่บอกว่าระวังที่สุดมันมีโอกาสนะแต่แค่ว่าที่สำคัญคือถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะคุณหมอที่อยู่ตรงนั้นเขาดูแลจัดการได้แค่ไหนนะ
มีโอ ใช่ใช่ต้องเป็นต้องเป็น
เออก็ต้องเลือก